อยู่กับบ้านบ้าง แต่ก็อยากให้เข้าใจว่า เออ เราไม่ได้ไปไหนหรอก ถูกไหมล่ะ ก็คือว่าสิโทรมาคือเบอร์โทรเสร็จ
เขา
วิดีโอคอลทำไมไม่คอลมา
เจ ย้อนหลังดู
เพื่อนน่ะ
ลงเวทีปุ๊บเออหยิบโทรศัพท์ปั๊บ พิมพ์ปุ๊บโทรปั๊บตลอดทุกฉาก
อืม อืม
เออจนถึงฉากที่หกเขาก็มีความรู้สึกว่าเอาตัวเองก็เพิ่งหลับไปรอบที่สองที่โทรคุยกันใช่ไหม
เอ้ ย เอ้ ย
เขาลงฉากมาเขาเลยพิมพ์เออตัวเองเขาไม่ได้กลับนะ
มีหกพันแล้ว
เขากลัวไอ้อาร์ต
มี ส่งดาวส่งดาว ส่งดาว
เขาไม่ได้เงินดาวมาหลายเดือนแล้วไม่รู้จักคำว่าดาวแล้ว ไม่ได้ไหล
มันเข้าบัญชีเขาก็เหมือนบัญชีตัวเองนั่นแหละ
เขานั้นไง
เพื่อนแหละ จริงให้อรดี
เขาพอดีในห่วงเหียงดอก มันคนเฮาผู้ใหญ่ใหญ่ๆกันแล้ว
อืม
อีแล้วแต่สิเฮ็ดหยังดอก
ฝากบอกแล้วแน่เด้อแล้วบ่ได้หึงบ่ได้หวงหยังดอก
อืม
โอ้ยทั้งเที่ยเขากับเมียเนาะ ไม่ใช่วิทย์นั่นน่ะ เปิดประเด็น ยากเลย ข่อยประชุมทีมงานข่อยแล้วเมื่อคืนนี่
เจ้าบอกลูกน้องเจ้าซอยกันตัวติ
บ่ข่อยบอก
ยามสิไปหยัง
ข่อยบอกว่าต่อไปนี่คืองานคันมันงานวงใหญ่มันหน่อยลงนี่ยามมื้อเว้นนี่ต้องพาใหญ่ไปหาเราเด้
<laughs>
<laughs> ข่อยประชุมแล้ว มันต้องเมียแน่เด้ มันต้องต้องไปหาเราเด้ ฉันว่า อืม
ก็บ่ได้หึงได้หวงอิหยังดอกก็ว่าเป็นผัวเมียกันแล้วเนาะ
มัน
คันได้เมียแล้วบ่ได้อยู่นำก็จักสิมีเฮ็ดหยัง
เอ้ย
บ่ได้แบบ อัตคัดขัดสนพอสิได้ไป ขุดทองซาอุ ปี สองปีสามปีจั่งได้เห็นหน้าเมีย
อ
ข้อยืก็ว่าข้อยเออเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อยู่
ม
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า